ความร่ำรวยเนี่ยไม่ได้เกิดจากการเรียนสูง แต่เกิดจากความรู้ด้านการเงิน Top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้รวบรวม ห้า บทเรียนทางการเงิน ที่จะทำให้คุณมั่งคั่งสุดๆ หนึ่ง. จงใช้เงินทำงาน คนรวยทุกคนเนี่ยรู้ว่าเงินของเขาต้องสร้างเงินเพิ่ม ดังนั้นเขาจะไม่ทำงานเพื่อเงิน แต่จะโฟกัสที่การสร้างสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ต่อเนื่อง พูดง่ายๆครับเขาหาเงินเพื่อไปสร้างเครื่องผลิตเงินอีกทีหนึ่ง สอง. สินทรัพย์กับหนี้สินต้องแยกความแตกต่างของ สอง สิ่งนี้ให้ออก สินทรัพย์เนี่ยคือสิ่งที่ทำให้เงินเข้ากระเป๋าคุณ แต่หนี้สินคือสิ่งที่ดึงเงินออกจากกระเป๋าคุณ สาม. ลงทุนในความรู้ ความรู้เนี่ยไม่มีคำว่าแพงครับ ยุคนี้คือยุคของข้อมูลข่าวสาร ดังนั้นจงเรียนรู้ในทักษะการเงินเสาะหาโอกาสอยู่เสมอ ประเมินความเสี่ยงในการลงทุนด้วยความรู้ไม่ใช่ความรู้สึก สี่. จงเรียนรู้เรื่องการขายและการตลาด ทักษะในการสื่อสาร การขายและการตลาดเนี่ยเป็น สาม ทักษะที่ต้องเก่งถ้าคุณอยากรวย เพราะมันเป็นทักษะที่จะทำเงินให้คุณไม่หยุด ห้า. ใช้พลังทวี การใช้เวลาเงินและทรัพยากรของผู้อื่น สามารถสร้างความร่ำรวยให้คุณได้ เรียนรู้วิธีการกู้เงินแบงค์เพื่อการลงทุน และวิธีการบริหารคนอย่างชาญฉลาด